โป๊ป ธนวรรธน์พาคุณแม่และพี่สาวเช็คอินเกาหลี พร้อมก๊วนเพื่อนทริปเฮฮา พระเอกสุดหล่อขวัญใจอเจ้าโป๊ป ธนวรรธน์ที่ตอนนี้กลับมาทวงบัลลังก์ความฮอตคืนแล้ว เมื่อละครพรหมลิขิตทางช่องสามที่คู่กับนางเอกเบลล่ารานี ออนแอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมๆกับโกยเรตติ้งทุบทุกสถิติละครค่ำก่อนหน้านี้แฟนคลับหลายคนต่างบ่นคิดถึงพี่หมื่นโป๊ปกันอย่างหนักหน่วง เพราะไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวเคลื่อนไหว อัปเดตไลฟ์สไตล์ใดๆลงโซเชียล เรียกว่านานที ปีละหนสองหน กับการลงภาพในอินสตาแกรม แต่ล่าสุดแฟนคลับต่างกดไลค์ให้อย่างรัวๆ เมื่อโป๊ปได้ลงภาพ Family Trip คุณแม่และพี่สาว แท็กทีมกันไปเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นสบายๆที่เกาหลี ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นทริปครอบครัวแล้ว โป๊ปยังมีได้ไปจอยกับก๊วนเพื่อนพี่น้องสนิท ทีมเตะฟุตบอลด้วยกันอาทิ คิงก่อนบาย เพชรกฤษ เจมส์ภูริพัฒน์ จอห์นบราโว และอีกหลายคนที่มาร่วมเฮฮาในทริปนี้ เป็นภาพที่นานๆทีจะได้เห็น และเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ